สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมคนบางคนถึงเก่งมากๆ จนเราต้องยอมรับ แต่ในขณะเดียวกัน เรากลับไม่รู้สึกอิจฉาหรือเกลียดเขาเลยแม้แต่น้อย มันไม่เหมือนกับคนที่เก่งแบบหน้าหมั่นไส้นะครับ แต่เป็นความเก่งที่มาพร้อมกับพลังดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราอยากอยู่ใกล้ อยากสนับสนุน อยากร่วมงานด้วย ผมได้รวบรวม 18 คุณสมบัติของคนแบบนี้ไว้แล้วครับ นี่คือความเก่งแบบที่ไม่มีใครเกลียดที่แท้จริง
เรามาเริ่มกันที่ข้อแรก ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยครับ 1. เก่งแต่ไม่อวด เพราะคนที่เก่งจริงไม่ต้องพูดมาก ผลลัพธ์จะพูดแทนเขาอยู่ดี คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปบอกใครว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง เขาปล่อยให้ผลงานและคุณภาพของสิ่งที่เขาทำส่งเสียงดังกว่าคำพูดทุกคำ คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ เขาจะดูนิ่ง ๆ แต่เวลาผลลัพธ์ออกมาทีไร เราก็ต้องเงียบ และยอมรับในความสามารถของเขาไปด้วยปริยาย
2. เก่งแต่รับฟังคนอื่นได้ เพราะสมองที่เปิดย่อมเรียนรู้ได้มากกว่าใจที่อยากชนะทุกคน ความเก่งไม่ได้หมายถึงการต้องชนะทุกวงสนทนาครับ คนที่ฉลาดจริง ๆ จะรู้ว่าการรับฟังคนอื่นไม่ใช่เรื่องเสียหน้า แต่มันคือการเปิดประตูให้สมองได้เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ เขาไม่ได้ฟังเพื่อรอจังหวะโต้แย้ง แต่เขาฟังเพื่อทำความเข้าใจครับ 3. เก่งแต่ถ่อมตัว เพราะคนที่ถ่อมตัวคือคนที่เข้าใจว่าความรู้ไม่มีวันเต็มถ้วย เขาไม่ได้ถ่อมตัวเพื่อสร้างภาพนะครับ แต่เขาถ่อมตัวจากความเข้าใจที่แท้จริงว่า โลกนี้กว้างใหญ่กว่าความรู้ที่เขามีเสมอ และเมื่อคุณมองโลกในมุมนี้ คุณจะไม่มีทางหยุดพัฒนาตัวเองเลย
ความเก่งที่ยั่งยืนต้องมาจากพื้นฐานที่ดีด้วยครับ 4. เก่งแต่ไม่เหยียบใครขึ้นไป เพราะความสำเร็จที่ได้มาจากความดี มันยืนได้นานกว่าเสมอ คนเก่งที่น่ารัก เขาจะประสบความสำเร็จบนทางที่สะอาด เขาไม่เห็นความจำเป็นต้องผลักใครลงไปเพื่อที่ตัวเองจะได้ดูสูงขึ้น เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จที่ได้มาจากความสามารถและจริยธรรม มันมั่นคงและสบายใจกว่ามาก 5. เก่งแต่แบ่งปันได้ เพราะคนที่ให้คือคนที่มั่นใจว่าตัวเองมีพออยู่แล้ว เจ้าคุณเจอคนที่พร้อมจะแชร์ความรู้ แชร์โอกาส และแบ่งปันประสบการณ์ให้คุณได้ทันที นั่นแหละครับ คนที่เก่งจริง เขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะมาแข่งกับเขา เพราะเขามั่นใจในตนเอง และรู้ว่าจักรวาลแห่งความรู้นั้นมีให้พอสำหรับทุกคน 6. เก่งแต่ไม่แข่งทุกเรื่อง เพราะบางศึกไม่ต้องชนะ แค่เลือกอยู่ให้สบายใจก็พอ เขารู้จักการเลือกสนามรบครับ เขาไม่ได้เก่งไปใช้ทุกอย่าง และไม่ได้ต้องการให้ใครๆมองว่าเขาต้องเก่งที่สุดในทุกมิติ บางครั้งการถอยออกมาและปล่อยให้คนอื่นได้เฉิดฉายบ้าง มันคือความฉลาดทางชีวิตที่ทำให้ชีวิตมีความสุข
7. เก่งแต่ใจดี เพราะความใจดีทำให้คนอยากอยู่ใกล้และอยากร่วมทางด้วยเสมอ ความใจดีคือพลังแม่เหล็กที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อคุณเก่งแล้วยังใจดีอีก ผู้คนจะอยากเข้าหา อยากเป็นทีมเดียวกับคุณ เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่าคุณจะนำพาพวกเขาไปในทิศทางที่ดีเสมอ ส่วนต่อไปนี้คือการใช้คำพูดและทัศนคติครับที่เป็นตัวตัดสินว่าใครจะรัก ใครจะเกลียด 8. เก่งแต่ไม่พูดจาทำร้ายใคร เพราะคำพูดแรงๆไม่ได้ทำให้ดูเหนือกว่า แค่ทำให้ใจคนอื่นห่างออกไป คนเก่งที่อ่อนโยนจะควบคุมคำพูดของตัวเองได้ดี เขารู้ว่าการใช้คำพูดที่คมคายก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่บาดลึกทำร้ายความรู้สึกใคร เพราะความห่างเหินในใจคน มันกู้คืนยากนะครับ 9. เก่งแต่ยอมรับความผิดได้ เพราะคนที่กล้าขอโทษคือคนที่เติบโตได้เร็วที่สุด คนเก่งทุกคนก็ผิดพลาดได้ครับ แต่ความแตกต่างคือ เขาไม่กลัวที่จะพูดว่าขอโทษ และนี่คือสัญญาณของคนที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด เพราะการยอมรับความผิดคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น 10. เก่งแต่ไม่กดคนอื่นให้ดูด้อย เพราะการยกตัวเองด้วยการกดคนอื่น มันคือความเก่งที่เปลืองใจที่สุด การพยายามทำให้คนอื่นดูโง่กว่า เพื่อให้ตัวเองดูฉลาด มันแค่ความเก่งแบบผิวเผินครับ คนเก่งจริงจะเลือกที่จะยกคนอื่นขึ้นมาด้วย และนั่นทำให้เขาดูยิ่งใหญ่ขึ้นหลายเท่าตัว
11. เก่งแต่ให้เครดิตคนอื่นได้เสมอ เพราะความสำเร็จร่วมกันงดงามกว่าชัยชนะของคนเดียวเสมอ เขาไม่ขโมยผลงานใครครับ เขาพร้อมที่จะบอกว่าเราทำสำเร็จเพราะทีมนี้ช่วยกัน การให้เครดิตคือการแสดงความเคารพและมันจะทำให้คนอื่น ทุ่มเทให้คุณในโปรเจกต์ต่อไปอีก แน่นอน 12. เก่งแต่ไม่กลัวคนเก่งกว่า เพราะเขาเข้าใจดีว่าคนเก่งกว่าคือครูไม่ใช่ศัตรู คนที่เก่งแบบไม่มีใครเกลียด เขาจะมองหาคนเก่งกว่าเพื่อที่จะเรียนรู้จากพวกเขาครับ เขาเห็นคนเก่งกว่าเป็นโอกาส ไม่ใช่ภัยคุกคาม และนั่นทำให้เขาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
และสุดท้ายครับ 6 ข้อนี้คือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด 13 เก่งแต่ยังเรียนรู้ได้ทุกวัน เพราะความอยากรู้นั่นแหละที่ทำให้เก่งอยู่เสมอโดยไม่ต้องอวด ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหน เขายังคงมีความรู้สึกเหมือนเด็กที่อยากรู้ในเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอ ความกระหายในการเรียนรู้คือเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาเก่งได้ตลอดชีวิต 14. เก่งแต่ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น เพราะคนที่ฉลาดพอจะรู้ว่าพลังที่เสียไปกับการเกลียด มันเอาไว้อยู่ดีๆ ดีกว่า เขาเลือกที่จะใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดครับ คนที่เกลียดใคร การโกรธใคร มันเปลืองพลังงานมากๆ เขาเลยเลือกที่จะไม่ใส่ใจกับเรื่องที่ไม่จำเป็น และนำพลังงานนั้นไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แทน 15. เก่งแต่มีอารมณ์ขุน เพราะคนที่หัวเราะได้กับชีวิต คือคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว คนเก่งที่น่ารักมักจะมีอารมณ์ขุน เขาหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองได้ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้จริงจังกับตัวเองมากเกินไป เขาใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลาย โดยที่ไม่ต้องให้ใครมายอมรับ
16. เก่งแต่ไม่รีบตัดสินใคร เพราะทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง และคนที่เข้าใจคนอื่นได้มากที่สุด คือคนที่ชนะใจได้มากที่สุด เขามีความเห็นอกเห็นใจสูงครับ เขาจะพยายามเข้าใจเบื้องหลังของการกระทำคนอื่นก่อนที่จะตัดสิน และการเข้าใจผู้อื่นนี่แหละ ที่ทำให้เขาเป็นผู้นำทางใจของทุกคนได้ 17. เก่งแต่มีน้ำใจในวันที่ไม่มีอะไรจะให้ เพราะการให้โดยไม่ต้องมีคือการบอกว่าใจเรายังสวย น้ำใจเล็กๆน้อยๆในวันที่เราเองก็ลำบาก นั่นคือสัญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดของความใจดีครับ หรือว่าใจดีค่ะ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือการยืนยันว่าคุณค่าในใจเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินที่เรามี 18. เก่งแต่ยังเป็นคนอ่อนโยนได้ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่แข็งแรงจริง ๆ คือคนที่อ่อนโยน โดยไม่กลัวว่าใครจะมองว่าอ่อนแอ ข้อนี้คือบทสรุปที่สวยงามที่สุดครับ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่ควบคุมตัวเองได้ คนที่เก่งและอ่อนโยนเขาไม่ต้องกังวลว่า ใครจะมองว่าเขาไม่เก่ง เพราะผลลัพธ์และคุณค่าของเขาได้พิสูจน์ทุกอย่างไปหมดแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 18 คุณสมบัติของคนเก่งที่ไม่มีใครเกลียด ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างความเก่งแบบนี้ให้กับตัวเองได้ครับ ไม่ใช่แค่การเก่งในหน้าที่การงาน แต่มันคือการเก่งในการใช้ชีวิต และการครองใจคน คุณมีข้อไหนในตัวเราบ้าง หรือข้อไหนที่คุณอยากพัฒนาให้มากขึ้น ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ